วันนี้เรามาเที่ยวบ้านโอชิโนะฮักไกนะครับ หรือหมู่บ้านน้ำใส ปกติแล้วตรงนี้จะเห็นวิวฟูจิด้วยแต่วันนี้เราไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ
มีน้ำกินด้วยตรงนั้นมีน้ำกินนั่นนั่นมังกรปะ
คนเยอะมาก บ้านน้ำใส บ่อน้ำที่นี่จะมีทั้งหมดอยู่
โอ้โหกลิ่นอะไรหอมมากเลยอะ
ห้าบ่อนะครับ เออหมู่บ้านนี้อยู่ในจังหวัดยามานาชินะ
ชื่นชมบรรยากาศแล้วอุตส่าห์มาเที่ยว ไปดื่มน้ำอมฤตก่อนไป
แล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางธรรมชาติ
ไม่เคยไม่เคย
ข้างในมี
นี่ไอติม
ร้านขายของที่ระลึก
ไม่รู้เหมือนกันโอชิโนะฮักไก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ จ่ายตังค์กันไปตรงนี้เยอะมากนะครับ หมดกันหลายหมื่นนะครับ ดูนะ
อะไรเหรอมันคืออะไรช็อกโกแลตเหรอ
เด็กๆก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซื้อไอศกรีมกิน
มันข้างคือมันแพงอยู่แล้วนะ มันราคามันก็ธรรมดา ดูให้ทั่วก่อนแล้ว
มาญี่ปุ่นก็ต้องไอติมชาเขียว
ขอกินหน่อยเดี๋ยว
ผู้ใหญ่ก็กินครับ เราไม่ต้องซื้อน้ำนะครับ เราสามารถนำภาชนะของเรามารองน้ำเพื่อเก็บไว้ดื่มได้นะครับตรงนี้ ก่อนที่จะออกไปดูน้ำใสๆนี่ฮะ น้ำใสมากครับ
กุ้งกุ้งอยากดังไหมเฮ้ย
น้ำใสเห็นปลา
กุ้งอยากดังไหม อยากดังไหม
ไปไหมครับ เดี๋ยวกระโดดให้ดูไม่เชื่อเรียกตอนนี้
มีให้ก็เรียกอะไรกระบวย กระบวยตักน้ำ เราสามารถดื่มน้ำจากกระบวยได้นะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เราก็เริ่มสนใจกันแล้วครับ จริงๆตรงนี้สามารถเห็นฟูจิได้นะครับ แต่วันนี้ฟ้าปิดครับ ไม่เห็นครับ เนี่ยฟูจิจะต้องอยู่ตรงนี้พอดี
นี่ไงยิ้วน้ำมังกรน้ำมังกร กินได้ก็กินข้างบนน่ะ
กินได้กินได้
กระแป้งนี่ เอ้าไม่ ไม่ เออ
ล้างมือตรงไหนล้างตรงนี้เหรอ
เร็วๆคนอื่นเออล้าง คนอื่นคนอื่นเขารอแล้ว เราไม่กินทำไมมันว่างเขาไม่ กินหน่อยครับตอนนี้ตอนนี้
อร่อย หิวน้ำ ยิ้มมังก็ ยิ้มมังก็
มีมีบ่อน้ำอีกหลายบ่อไปดู
นี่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 ขี่ช้างไหม
ไปดูบ่อข้างในก่อน
ขี่ช้างไหมไม่ต้องเดินขี่ช้าง ขี่ช้างไหมไม่ต้องเดิน เนี่ยขี่ช้างเนี่ย เว้ยอ๋อตอนตอนนี้
นี่คือหมู่บ้านโอชิโนะฮักไกนะครับ ก็ มาเดินเล่นดู เรียกปลา อันนี้น่าจะเป็น โซโซบะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันเยนสองร้อยห้าสิบบาทโอ้ หอม ปลาตัวใสมากครับ ป๊าป๊าทำไมไม่เห็นปลาเลยล่ะ
นะ
เพราะว่าป๊ามาไม่ทันเลยป๊าป๊าป๊าไปป๊าป๊าไปถ่ายปลาสีดำไป
เนี่ย
ไหนอะ
หนูไปทางนู้นเร็ว
ปลาสีดำเนี่ยป๊าตาไม่ดีไง
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วนี่ปลาสีดำ
หมาม่าก็ตาไม่ดี
เหรอ
หมาม่าตาไม่ดีเหมือนกัน
<laughs> เออกินฟางตาดีไว้ คนเขาอายุมากแล้วเขาอาจจะตาฝ้าฟางอย่าอย่าเนาะต้องเข้าใจเขาเนาะ โอ้ยทำไมสาหร่ายมันเป็นเหมือนเรืองแสงได้อะลูก
มันไม่ได้เรืองแสงได้มันเป็นสีสารา
ใช่ อ๋อนี่โซบะเย็นร้านนี้โอ้เดี๋ยวเราต้องจองร้านนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้างสวยไหม
โซบะเย็นแล้ว สวยสวยมากอากาศก็ดีดี
อืม
ปิดได้ยังคะ
ไปอยู่มุมนู้นน่ะมาม่าไปอยู่มุมนู้นสวย
ทำไมให้อยู่แต่ตรงนี้เดินเดินไปให้ดู
เหมือนเขาน่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้ทางออกอีกทางหนึ่งเหรอนี่
ใช่
สบาย มาอิ้วสบายก่อน มาอิ้วสบายก่อนเข้าน้ำ อิ้วสบาย
อะไรเนาะ
มันนี่องุ่นหัวใจ
องุ่นที่บ้านนะเต็มไปหมด
นี่ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นยืนกิน
แป้งอุ้ยโอ้โหอะไรคะ
มาอันนั้นบอกว่ากินเขา บ้านของพี่
ゆっくりコーヒー飲みたいよな、なんか。
บ้านมันคือบ้านของพี่จีน หมาของกูแล้วก็ของกูคือทีมเต็ม แม่มีเกลือรัดไหม
ก็อาหารนะไม่ต้องกินข้างนอกนะครับ มากินข้างในดีกว่า ถูกกว่าเยอะ นี่เรากินเรากินตรงนั้นเท่าไหร่หมื่นสอง
เก้าเก้า
เก้าพัน เก้าพันสี่ดูดิราคา
ก็มาม่าบอกแล้วว่าจะมาดูก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บอกตอนไหน บอก
ป๊าป๊ากลัวพวกเราหิวกันเอ้ยหิวเฉยๆหรอก ถ้า หน้าซากุระนี่ ดอกซากุระเต็มไปหมดครับดูแล้วเนี่ย ไปอยู่บนสะพานไป
เออไป อยู่บนสะพานระวังนะมีตากล้องอยู่ตั้งสามคน ป๊าป๊าดูฟางด้วยนะเมื่อกี้เธอสองคนเลี้ยวมาลูกคนนู้นวิ่งวิ่งไป
ระวังสะดุดลูก
เชียว
เห็นครับ
แซวเขาอีก
กำลังจะ
ถ้าเฮ้ยไม่มาก็ นั่งรอ
excuse me
ก็นี่มาเขาจะเขียนเอาไว้ถ้าอันนี้
คนขายสักสามเดือน
สามเดือน
ก็ ถ้วยละแปดร้อย
แล้วถ้าคนขายไม่มา
อืม
แปดร้อยใช่ไหม
ต้องปีหนึ่งอะ
ต้องมีเงินพอดีเนาะ
เออเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเงินเราพอดีไหม
คือ
อะไรมี
ที่นี่เขา ไม่มีคนขายนะครับ เขาให้เอาเงินใส่กล่องนะครับ
เขาจัดมาแล้วมาเลือกที่เอาจาน
ก็ต้องเสียพอดี
ลองไหมมาถาม
ถ้ามาลองผมก็ลองอ่ะ เอาไหม
ไม่ใช่สีใสโอ๊ย
สบาย แล้วดูให้มาใส่
ถ้ามีคนถ่าย
ให้ให้แกใส่ไปเถอะ ปิ้ว เป็นไงตอนนี้เราจะไปที่ไหนคะ
เอ่อมาหมู่บ้านน้ำใสค่ะ
น่าพอ
บ้านน้ำใสชื่อชื่อ
พอมีใคร พอ
ชื่ออะไรนะ
พอใครจะถ่ายรูปกุ้งก็ไปนำหน้าจะให้คนอื่นถ่ายกุ้งอยู่นั่นแหละ
ใช่ อะไรนะอะไรฮักไกนะ อะไรฮักไกนะ
โอ โอชิโนะ
โอชิโนะฮักไก
โอชิเนะ
โอ้ยใช่นั่นเป็นโอชิเน่
โอชิเนะฮักไกนะครับ
ไม่โอชิเน่มันร้านอาหาร
มาแล้ว
จงมันเป็นอะไร อ่ะถ่ายไหมนี่
ก็ เรามากันที่ โอ้เขามีพริกเนี่ยพริกพริกพริก พริก
ไม่ก็จากพริก
ร้านสวยนะครับ
ในบ้านเราเด็กเป็นพริกมา
เขาอยู่ยังไง มันก็แห้งไม่แห้ง มันจะเลี้ยงอยู่
ตัวนี้จะเป็นวุ้นค่ะตัวนี้เป็นช็อกโกแลต
แบบนี้เหรอนี่รวมใช่ไหม
มีสตรอเบอรี่มีช็อกโกแลตเลยค่ะ
คนญี่ปุ่นพูดไทยชัดมากนะ
ค่ะแล้วก็จะมีตัวนู้นค่ะที่ว่าเป็น white chocolate biscuit ค่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่รวม
ถ้ามาเที่ยวมาเที่ยวหมู่บ้านน้ำใสนะคะมีคนไทยคอยบริการค่ะ ที่ดีมาถ่ายทำหน่อย
เอาทะเลมาดอง
ระวังรถนะคะ
โอ้นี่โบราณจริงๆ